ก็แหมันของ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ผมอยู่บ้านโนนธาตุ
หลายอย่าง ไม่ของไหล
ตำบลฟ้าหยาด อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรนะครับ พี่น้องครับ
เตรียมมาแต่ละปีเลย
พาทุกท่านมาชมบรรยากาศของการลงแหจับปลานะครับก็มีทั้งแหทั้งสะดุ้งนะครับ พี่น้องครับบรรยากาศนี่ถือว่า
เรื่องของเรื่องแห
คึกคักมากๆเลยนะครับ พี่น้องครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันครับ ครับ อันเพจหาอยู่หากินแบบบ้านๆวิถีอีสานบ้านเฮาแล้วก็เพจราศีสไลเดอร์ แล้วก็ YouTube ช่อง Sisaket Channel ครับ โอ้ได้ปลาหยังครับนั่นปลาหยังวังหันนั่น อืมปลานางเนาะปลาเนื้ออ่อน ครับ
นี่ค่ะ เบิ่งเอาปลานางบ่นี่ ค่ะ
อ่ะพี่น้องครับมาเบิ่งปลาครับ
เอาสองตัวเลย
นี่โอ้ตัวกำลังงามๆเลยเนาะปลานางเนาะสุดยอดสุดยอดครับพี่น้องกำลังกินดีๆเลยครับพี่น้องนี่
ปลาตองค่ะ
โอ้หมานหมานหมาน ใส่แล้วปลาตองหมานโอ้บักไงเลยตัวนี้ ปลาตองนี่บักไงเลยสุดยอดสุดยอด ครับอ่าเสี้ยนเสี้ยนมาจากทางไหนก่อนครับนี่เสี้ยนแห
มาจากพนมไพรค่ะ
อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะครับ เป็นบรรยากาศของการลงปลาครับพี่น้องครับ นี่ อ้าวพี่น้องครับนี่แหละเพิ่นได้อยู่ในรังนี่แหละโอ้หลายชนิดเลยตัวนี้พี่น้อง สุดยอดสุดยอดครับหมานหมานครับ
เมียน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 
เอาละ
มามา
เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับพี่น้องครับนี่โอ้ถึงหลายเติบถึงหลายเติบ ถึงหลายอยู่ครับบาทนี่นี่
ไว้ไว้ไม่เพิ่น
โอ้สุดยอดสุดยอดเอ้ยหมานหมานหมานเสี้ยนมาตั้งแต่พนมไพรร้อยเอ็ดนะครับพี่น้อง
เสี้ยนหมานเสี้ยนหมาน
เออหมานหมานหมาน
ผู้ผู้ที่แหกซื้อหมานพร้อมเด้
ว้าโอ้เสี้ยนหมานมาจากอำเภอพนมไพรมันตึกแหหมานขนาดเลยพี่น้อง
ตอนนี้คือบ่ไม่ไผ่น้ำเจ้าคำไว้เดี๋ยวโคตรซอยกันนั่นน่ะไม่ไผ่หลังเจ้า
นี่นี่นี่สิมัดอยู่เดี๋ยวเอาไม้ตัวนี้ออกก่อน
เฮ้ยห้องแล้วทั้งพุ่นไหนล่ะ มันคือห้องขึ้นแล้ว เขาบ่ ยกสะดุ้งนะครับพี่น้องครับทั้งนี้ยกยอหรือว่ายกสะดุ้ง โอ้พี่ทั้งพี่ได้แล้วพี่น้องนี่นี่นี่ ทั้งนี้ได้แล้วครับพี่น้องครับ
ใจมันจะเคย จะปลาตะเพียนจะปลาค่ะ เนี่ย เนี่ยก็เนี่ยบ่มัน
โอ้ปลายังนอเต้นดงเดงดงเดงอยู่พุ่นแม่เพิ่นได้พุ่น พุ่น เต้นดงเดงดงเดงเลย
ปลาขัน เปี้ยนปลา ว่าให้เขาเจ้าเฝ้าสูบอกมันเหลือหน่อยก็มีแม่น้ำว่าซั่นดอก ใต้น้ำมันบ่หลาย แนมเห็นสันโน่นเลยล่ะ
อ
มองรักืไฟ
ม
ปีนี้น้ำมันหลาย ปานก็บ่คือเก่าเด้อ
โอ้ปลากระโดดดงเดงดงเดงเลยพี่น้องนะ
เอาแต่น้อยละเจ้า เป็นยังเป็นความสามารถ เพื่อนได้หลาย
อืมปลามีอยู่ครับพี่น้องครับเต้นดงเดงดงเดงเลยนะครับพี่น้อง
เห็นบ่ นี่แม่ กระดุ้งนี่ มันก็ยาวออกไปแล้วเนี่ย มันต้องไล่เสียกลาง ที่ลงไป เอาแล้วดูมุ่มแล้วว่าเราบ่เคยมาว่าลงได้ก็มาแต่เต็ม ผู้ใหญ่นี่ก็ไปลูกไปแหค่ะ แต่ว่าคนนี้แบบมาบ่ มันมีปลา